สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้พามาดูรถเข้าใหม่อีกคันที่น่าสนใจมากๆนะคะคันนี้จะเป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid นะคะรถปี สองพันยี่สิบ กับราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนกับ แปดพัน นะคะมี warranty ให้ด้วยนะคะคันนี้สีบรอนซ์เงินถือว่าเป็นรถที่สภาพเดิมสีสวยมากๆนะคะใครที่อยากได้รถผู้บริหารสีบรอนซ์เงินนะคะดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแค่แน่นอนนะคะราคานี้นะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนนะคะได้รถสภาพเดิมแล้วรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะเพิ่งเข้ามาวันนี้เองนะคะสภาพแบบที่แค่ล้างนะคะขัดสีก็ตั้งขายได้แล้วนะคะรถคันนี้นะคะมีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะสำหรับคันนี้รายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวเก็บพาชมรอบคันกันเลยนะคะเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถนะคะคันนี้ก็ถือว่าไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆเลยนะคะสภาพเดิมมากๆไฟด้านหน้านะคะได้เป็นโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกให้มานะคะแล้วก็กันชนด้านหน้าไม่มีร่องรอยบุ๋มๆใดๆนะคะสันเหลี่ยมยังคมๆเลยสำหรับฝากระโปรงนะคะเป็นรถสภาพเดิมที่ลูกค้าใช้แล้วคุ้มค่าแน่นอน เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะกับราคานี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ นะนี่นะคะก็ถือให้ดูความเดิมนะคะรถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะถ้ามาชมรถตัวจริงมาที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะมาดูในส่วนของตัวล้อนะคะล้อได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะล้อเดิมจากโรงงานโตโยต้าส่วนตัวยางได้ยางปีใหม่เลยปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะได้เป็นขอบ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะยางก็ใช้ได้อีกประมาณ ห้าหก ปีได้เลยนะคะถือก็ถือว่าลูกค้าคะได้รถคันนี้ไปนะคะคุ้มค่ามากๆเลยนะคะเพราะหนึ่งนะคะ warranty หลังการขายมีให้แล้วคันนี้มีประวัติการเช็คศูนย์โตโยต้าตลอดเลยนะคะแล้วคันนี้นะคะเลขไมล์แสนกับ แปดพัน นะคะเขาเช็คระยะใหญ่มาให้เรียบร้อยนะคะส่วนกระจกรถทุกบานนะคะยังเป็นของโตโยต้าอยู่นะคะโลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบๆเลยนะคะกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวคันนี้เป็นระบบแบบไฮบริดนะคะเขาได้ซันรูฟมาด้วยนี่นะคะได้ตัวซันรูฟมาด้วยตัว สองจุดห้า นะมีความประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะมาดูในส่วนของด้านในให้ความพรีเมียมอีกนะคะเป็นรถผู้บริหารนะคะที่ให้ความพรีเมียมขนาดเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรนั่นเองนะคะแล้วเบาะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วยนะคะรถออปชั่นดีขับดีขับสบายนะคะต้องเป็น Camry เลยนะคะรถผู้บริหารที่น่าใช้คันนี้นะคะด้านในฝั่งผู้โดยสารนะคะเบาะสวยๆตึงๆนะคะไม่มีร่องรอยถูกแบบคือเป็นเบาะที่ใช้งานน้อยต้องพูดแบบนี้เลยนะคะเบาะใช้งานน้อยแล้วด้านล่างนะคะเขาติดพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยนะคะแอร์หลังมีให้ที่ชาร์จแบตมีให้นะคะก็ถือว่าได้รถใช้งานที่คุ้มค่าสุดๆนะคะใช้งานแบบนี้นะคะคันนี้ Camry นะคะ สองจุดห้า Hybrid ปี สอง พันยี่สิบ อยากมาชมรถตัวจริงมาทดลองขับมาที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ซอย สี่สิบหก ได้เลยนะคะแล้วยิ่งท่านหลังของตัวรถนะคะ ยิ่งไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแล้วก็เซ็นเซอร์หลังมีให้ สี่ จุดเลยนะคะสำหรับคันนี้กระจกด้านหลังไล่ฝ้ามาเรียบร้อยนะคะคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถหน่วยงานนะคะรถที่มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดนะคะ ลูกค้ามั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้เลยนะคะ ซื้อรถทั้งทีนะคะ ต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือเพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ ลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะสำหรับคันนี้จอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นี้ค่ะแล้วก็มาทดลองขับของเรามี warranty หลังการขายและที่สำคัญนะคะ มีช่างตรวจรถ สองร้อยสิบห้า จุดให้ด้วยนะคะ มั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้เลยนะคะ วันนี้พาดูรถเข้าใหม่ ซึ่งรถยังไม่ได้เก็บรายละเอียด ยังไม่ได้ล้างยังไม่ขัดสีอะไรเลยนะคะ แต่สภาพสวยเดิมน่าใช้มากนะคะคันนี้ด้านในนะคะ ฝั่งคนขับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ push start มีให้หน้าจอมีให้กล้องหลังมีให้นะคะ ระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ได้ซันรูฟมาด้วยนะคันนี้นะคะได้รถที่มีความหรูหราแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ อยากมาชมรถตัวจริงติดต่อเกตที่เบอร์ด้านล่างนะคะ แอดไลน์มาคุยกันนะคะ อยากมาชมรถตัวจริงหรือว่าอยากมาทดลองขับก็สามารถทำได้เลยนะคะ มาที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์มาพบกับเซลเกตได้เลยนะคะ แล้วที่นี่มีไฟแนนซ์นั่งประจำอยู่ทุกวันนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์และถ้าเครดิตดีนะคะ รอรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจตัวรถทักหาเกโทรหาเกที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนถัดไปนะคะ เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กัน มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ได้เป็นระบบแบบไฮบริดนะคะ มีความประหยัดน้ำมันและได้เครื่องยนต์เบนซินบวกไฟฟ้านะคะ ขนาดเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรนั่นเองนะคะ ห้องเครื่องยนต์สวยๆเลยนะคะ สวยๆสะอาดสะอ้านนะคะ ก่อนรับรถเราทำสปาด้านนอกด้านในให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คในเรื่องของแบตเตอรี่ให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งเราได้ฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ แผ่นเพจต่างๆ บอกยังอยู่ครบๆเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านได้รถดีๆกันไปใช้งานดูห้องเครื่องยนต์ดูหัวน็อตนะคะ เดิมมากๆนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าตรวจสอบเช็คเจอสามารถเอาหลักฐานการตรวจสอบนะคะ แล้วก็เอารถมาคืนเราได้เลย ซื้อเต็มจำนวนนั่นเองนะคะ มั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพตัวรถนะคะ สำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะ รุ่น สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันยี่สิบ ไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนกับแปดพัน นะคะ ราคาแปด ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อเกตที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าอยากมาดูรถตัวจริงมาที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะ มาติดต่อเกตได้เลย แล้วก็อยากได้รูปภาพเพิ่มเติม หรืออยากปรึกษาในเรื่องของการออกรถก็สามารถติดต่อเกตได้นะคะ เพราะว่าเบอร์โทรเกต add ไลน์ได้นะคะ มาดูรถได้เลยคันวันนี้ก็พาดูรถเข้าใหม่ ซึ่งสภาพสวยน่าใช้มากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุด เก้าเก้า ดอกเบี้ยแทบจะชนป้ายแดงนะคะ ต้องบอกงี้เลยนะคะ ได้ดอกเบี้ยดีมากๆนะคะ ปรึกษาเรื่องของการออกรถกับเกได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สนใจรถตัวนี้รีบทักหาเกด่วนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ